NemoShop บริการขายไอเทมและสินค้าต่างๆ ในเกม Roblox มีทั้ง map Blox Fruits AnimeADventure Jujutsu Infinite map Fisch และอื่นๆอีกมากมาย แค่พิมพ์หาใน Google ว่า NemoShop ก็จะเจอทันที หรือในเพจ Facebook ก็มี และสุดท้ายอย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆ เขาจะได้จ้างผมต่อช็อปง่ายปลอดภัยมั่นใจได้ NemoShop
กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนที่น่ารักกันด้วยนะครับ อยู่กับผม HillyX ในคลิปวิดีโอนี้อยู่กับผม HillyX ในเกม Grow a Garden ก็ในคลิปนี้นะครับผมเนี่ยจะมาเปรียบเทียบกันนะครับ ระหว่างผล Candy Blossom นะครับกับผล Honey Sucker นะครับผลไม้อันไหนจะเป็นโนหนึ่งในเกม Grow a Garden นี้นะครับก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันก็ฝากคุณผู้ชมทุกคนนะครับที่ดูกันอยู่ช่วยกันกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมต้น Honey Sucker นะครับผมไม่รู้เหมือนกันว่าในชีวิตจริงเนี่ยต้นนี้มีหรือเปล่า แต่ว่าในเกมนะครับมันเป็นเหมือนดอกไม้นะ น่าจะเป็นดอกไม้นะครับผมก็ต้น Honey Sucker นะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าน้ำหนักขั้นต่ำมันเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าที่ผมลองปลูกมาเนี่ยธรรมชาติเลยเนาะน้ำหนักมันจะอยู่ประมาณ 12-13 กิโลนะครับก็ถือว่าเป็นผลไม้ที่น้ำหนักเยอะพอสมควรเลยนะเนี่ยแล้วก็อีกอย่างนะครับมันเป็นดอกไม้มันสามารถผลิตดอกได้แค่ดอกเดียวนะครับก็ต้น Honey Sucker นะครับเราเนี่ยสามารถที่จะ craft มันได้นะคุณผู้ชมไอ้ตรงโต๊ะ craft นะครับตรงนี้เลย แต่ว่าปัจจุบันนะครับมันเนี่ยได้ทำการเอาที่ craft เมล็ดออกไปละ ไม่สามารถ craft ได้แล้วนะครับ มันก็เลยกลายเป็นผลไม้ที่หายากนะครับผมณตอนนี้คิดว่าน่าจะ rare ในระดับหนึ่งเลย เพราะว่ามันเนี่ยสามารถปั้นให้แบบว่าใหญ่เท่า map ได้เลยนะครับผมถ้าที่ผมไปดูมานะ เคยมีคนนะครับทำได้ใหญ่สูงสุดเนี่ยประมาณ 1,400 กิโลนะครับก็คือแบบใหญ่ทั้ง map อะคุณผู้ชมแบบใหญ่ทั้ง map จริงๆอะซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันเนี่ยทำได้ยังไงนะครับทำไมมันใหญ่ได้ขนาดนั้น เพราะว่าผมลองแล้วนะครับมันก็ใหญ่ได้สูงสุดสำหรับผมเนี่ยได้เท่านี้เลยนะครับผมนี่คือใหญ่สุดสำหรับผมแล้วนะถ้าเทียบกับดอกที่ผมมีนะครับไอ้เจ้าดอกนี้เนี่ยมีน้ำหนักอยู่ประมาณเกือบ70กิโลถ้าเทียบกับดอกที่อยู่ตรงต้นนะครับก็ดูแล้วน่าจะประมาณ100กิโลได้อะน่าจะถึง100กิโลได้อยู่นะครับไอ้ดอกนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาทำได้ยังไงแบบใหญ่แบบเป็นพันกิโลเนี่ยทำได้ไงวะผมยังงงอยู่เลยถ้าที่ผมไปดูมานะครับเขาบอกว่าต้น Honey Sucker เนี่ยสามารถทำให้ใหญ่ได้นะครับเพราะว่านกแทคูนนั่นเองนะครับไอ้เจ้านกแทคูนนะครับมันคือไอ้นกตัวดำตัวนี้เลยนะครับนกแทคูนเนี่ยทำอะไรได้ความสามารถแรกของนกทูแคนนะครับก็คือมันนะครับจะทำให้พืชเขตเมืองร้อนนะครับในระยะใกล้ๆของมันเนี่ยมีขนาดใหญ่ขึ้น2เท่าเลยนะครับผมแล้วก็ความสามารถที่2นะครับเพิ่มโอกาสพืชเขตเมืองร้อนนะครับที่เกิดมาใหม่เนี่ยจะกลายเป็นสถานะลุงหรือว่าโกนั่นเองนะครับตอนแรกเนี่ยผมมองว่านกทูแคนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะกากนะรู้สึกว่ากากมากๆเลยนะครับผมและอีกอย่างเนี่ยมันเป็นสัตว์เลี้ยงระดับ rare นะครับมันก็เลยกากนั่นแหละแต่ว่าผมไม่รู้มัน bug อะไรนะมันนะครับไม่มี cooldown นั่นเองคุณผู้ชมใช่ครับนกทูแคนไม่มี cooldown ความสามารถนะครับผมก็เลยแบบ แปลกๆทำไมนกทูแคนมันไม่มี cooldown ความสามารถนะครับ ปกติเนี่ยสัตว์เลี้ยงนะครับมันจะมี cooldown ความสามารถนะ แต่นกทูแคนมันไม่มีนะครับผมก็เลยงงมากเลยว่าทำไมไม่มี ไม่รู้มัน bug อะไรหรือเปล่านะ อันนี้คือผมไม่รู้ว่าผมคิดไปเองหรือเปล่านะครับสัตว์เลี้ยงนะครับ เวลาเราเลี้ยงมันใช่ไหมมันเนี่ยจะเดินไปทั่วนะครับ ทั่วสวนของเราเลยเนาะ มันแบบจะเดินไปแบบไม่มีจุดหมายอะคุณผู้ชม มันอยากเดินไปตรงไหนก็เดิน แต่นกทูแคนเนี่ยไม่รู้มัน bug อะไรนะครับ คุณผู้ชมสังเกตหรือเปล่า ผมเนี่ยสังเกตนะ คือมันเนี่ยจะเดินวนอยู่แค่บริเวณกลางๆสวนของเราเท่านั้น เนี่ยมันจะเดินวนอยู่แค่นี้คุณผู้ชม มันไม่ไปไหนไกลเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสวนของคนอื่นดีกว่านะครับ ว่ามันเป็นแบบเราไหม อันนี้สวนนี้นะครับมีนกทูแคน3ตัว เนี่ย มันก็จะเดินวนอยู่กลางสวนตลอดเลย แทบไม่ได้ไปไหนไกลเลยนะครับ ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามัน bug หรืออะไรเนาะ ก็นั่นแหละครับผมในปัจจุบันนะครับ ก็ต้น honeysuckle นะครับ เป็นต้นไม้ที่สามารถปั้นผลของมันนะครับ ได้ใหญ่ที่สุดในเกมแล้วนะตอนนี้ เพราะว่ามันนะครับสามารถติดสถานะเอฟเฟกของนกทูแคนได้นั่นเองนะคุณผู้ชม อันนี้กี่กิโลไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวผมขอลองเก็บดูนะ ปึ๊บนะครับ เก็บไปเลย 160 กิโลคุณผู้ชม อันนี้คือหนัก 160 กิโลนะครับ ใหญ่เอาเรื่องอยู่ เดี๋ยวเรานะครับมาทำ honeysuckle ให้ใหญ่กันดีกว่าคุณผู้ชม เห็นเขาบอกว่าต้องใช้นกแทคูนนะครับ 8 ตัวเลยนะ แต่ว่าผมเนี่ยมีแค่ 5 ตัวแล้วก็อีกอย่างนะครับ ผมสามารถเลี้ยงสัตว์ได้แค่ 5 ตัวเนาะ 5 ตัวก็น่าจะไม่เป็นไรหรอกมั้ง น่าจะได้อยู่ แล้วก็นะครับเราเนี่ยต้องทำ bug สปริงเกอร์ด้วยนะครับผม โอเค ซึ่งอย่างแรกเลยนะครับ ผมเนี่ยจะทำการนะครับ ย้าย honeysuckle นะครับมาตรงกลางๆสวนเลยอะประมาณตรงนี้นะคุณผู้ชม เพราะว่าไอ้เจ้านกแทคูนของผมเนี่ยมันบินวนอยู่แค่แถวนี้นะ โอเค แล้วก็ผมนะครับก็จะทำการปักสปริงเกอร์ไปเลยนะครับผม ซึ่งสปริงเกอร์ที่เราจะใช้นะครับก็จะเป็นสปริงเกอร์ master นะคุณผู้ชม ปักไปเลยครับผม แล้วก็ godly แล้วก็ advanced แล้วก็ basic โอเค ประมาณนี้ แล้วเรานะครับก็เอา shovel นะครับมาทำลาย master sprinkler นะคุณผู้ชม โอเค ไม่ผมทำลายไม่ได้วะ โอเคทำลายไปเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่ามันจะดอกใหญ่หรือเปล่า คือถ้าสมมติมันไม่ได้นะครับหรือเขาแก้ bug แล้วเนี่ย ก็คือ <laughs> ผมเสีย master sprinkler ไปฟรีๆเลยนะเนี่ย เห็นเขาบอกว่าหลังจากที่เราเนี่ยวางสปริงเกอร์ไปแล้ว ให้เรานะครับทำลายหลังจากที่วางไป 30 วินะครับ ผลของสปริงเกอร์เนี่ยมันจะอยู่ตลอดเลยทั้งเกมเลยนะครับผม จนกว่าเราเนี่ยจะออกเกมเข้าใหม่นะ ไม่รู้ว่ามันจริงหรือว่ามันยังทำได้อยู่หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรารอดูกันดีกว่า ตอนนี้ก็ต้น honeysuckle ผมก็เริ่มโตแล้วคุณผู้ชมอู้รอบนี้ดอกใหญ่มากเลยนะครับ ผมก็จะวางไว้กลางๆสวนแบบนี้เลยเนาะให้มันใกล้นกแทคูนมากที่สุดนะครับ เฮ้ยคุณผู้ชม เดี๋ยวนะ เหมือนมีร้านค้า Sky Merchant มานะครับ มีอะไรมาขายเนี่ย Night Staff อะไรสักอย่างซื้อมาเลย ตอนนี้ต้น honeysuckle ของผมก็ใหญ่พอที่จะใกล้ได้เก็บแล้วคุณผู้ชมอีกนิดนึง ตอนนี้นะครับต้น honeysuckle ของผมก็พร้อมเก็บละ เดี๋ยวผมเนี่ยจะลองเก็บดูนะต้นนี้ เก็บไปเลย น้ำหนัก 180 กิโลโห ใหญ่อยู่นะคุณผู้ชม เดี๋ยวผมขอลองเอามาเทียบกันก่อนนะครับ เราต้องมายืนตรงขอบ map นะ เทียบกับต้นนี้ โอเคก็ดูใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ167กับ180กิโลนี่ก็ผ่านมาสักพักใหญ่แล้วนะคุณผู้ชมประมาณ 2-3 ชั่วโมงได้เลยนะครับผมก็นั่งรอต้น Honeysuckle ผมเนี่ยโตเรื่อยๆเรื่อยๆพอโตปุ๊บผมก็เก็บเลยนะครับก็2ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับผมเก็บ Honeysuckle ไปเยอะมากนะครับแต่ว่าดอกที่ใหญ่ที่สุดของผมนะครับผมเก็บได้ก็คือ180กิโลนะผมรู้สึกว่า180กิโลเนี่ยมันก็ใหญ่แล้วนะแต่เขาทำได้ 1,400 กิโลนี่มันต้องใหญ่ขนาดไหนวะคือผมคิดว่านะครับผมเนี่ยคงต้องไปหานกแทคูนมาอีกนะคุณผู้ชมน่าจะต้องหานกแทคูนให้ได้8ตัวนะครับอันนี้คือผมมีแค่5ตัวนะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของราคาพืชทั้ง2อย่างกันดีกว่าคุณผู้ชมเริ่มจาก Candy Blossom ก่อนเลยน้ำหนัก21กิโลจะมีมูลค่าอยู่เท่าไหร่5ล้าน แพงจังว่าผลนี้อันนี้แค่น้ำหนัก21กิโลเองนะครับเดี๋ยวเรามาดู Honeysuckle กันดีกว่าน้ำหนัก180กิโลไม่ติดสถานะทั้ง2อย่างเลยนะครับจะมีมูลค่าอยู่เท่าไหร่22ล้าน5แสนนะโอ้โห ราคาห่างกันเป็น10ล้านเลยนะคุณผู้ชม Honeysuckle กับ Candy Blossom นะครับเอาเรื่องเลยนะเนี่ย Honeysuckle เนี่ยเมื่อกี้นะครับเราเทียบราคาไปแล้วใช่ไหมผมนะครับลองไปหาข้อมูลมานะ Honeysuckle นะครับมีน้ำหนักอยู่180กิโลขายได้22ล้าน5แสนนะครับแต่ถ้าเราอยากได้ Candy Blossom ที่มีราคาเท่ากับ Honeysuckle นะครับต้องมีน้ำหนักเท่าไหร่เมื่อกี้ไปหาข้อมูลมาแล้วนะครับ Candy Blossom นะครับต้องมีน้ำหนักอยู่ที่45กิโลถึงจะมีราคาเท่ากับ Honeysuckle ที่น้ำหนัก180กิโลนะครับผมก็นั่นแหละครับผม Honeysuckle ชนะนะครับถ้าเทียบกับราคานะแล้วอีกอย่างนะครับ Honeysuckle นะครับมันปั้นให้ลูกใหญ่ได้ง่ายกว่า Candy Blossom นะครับแต่ Honeysuckle นะครับเสียเปรียบตรงที่มันเนี่ยออกดอกออกผลได้แค่ดอกเดียวนะครับแต่ถ้าเทียบกับ Candy Blossom เนี่ยมันออกดอกออกผลได้เยอะกว่านะสรุปนะครับผมรู้สึกว่าต้น Honeysuckle เนี่ยมันค่อนข้างที่จะดีกว่าต้น Candy Blossom นะครับอย่างแรกเลยก็คือ Honeysuckle นะครับมันเนี่ยลูกใหญ่กว่านะครับอย่างที่2มันได้รับสถานะเอฟเฟกต์ของนกแทคูนด้วยนะครับมันก็เลยทำให้ต้น Honeysuckle เนี่ยมันใหญ่กว่าต้น Candy Blossom นะคือต้น Honeysuckle มันใหญ่กว่ามันก็เลยราคาแพงกว่าต้น Candy Blossom นะคุณผู้ชมอย่างที่3นะครับผมรู้สึกว่าต้น Honeysuckle เนี่ยมันออกดอกออกผลค่อนข้างเร็วนะถ้าเทียบกับ Candy Blossom Candy Blossom เนี่ยออกดอกออกผลค่อนข้างที่จะช้านะคุณผู้ชม แล้วอีกอย่างนะครับต้น Candy Blossom เนี่ยปั้นให้ลูกใหญ่ๆเนี่ยมันยากแค่น้ำหนักประมาณ 300-400 โลเนี่ยก็แทบจะเป็นไปไม่ได้แล้วนะคุณผู้ชมถ้าเทียบกับ Honeysuckle นะครับที่สามารถปั้นได้หนักเป็นพันๆกิโลเนี่ยถ้าเทียบกันแล้วนะครับยังไงต้น Honeysuckle ก็ชนะกว่านะในความคิดผมเนาะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ที่เรานะครับมาเปรียบเทียบกันระหว่างต้น Honeysuckle แล้วก็ต้น Candy Blossom นะครับหวังว่าคุณผู้ชมจะชอบคลิปวิดีโอนี้กันเนาะถ้าอยากให้กำลังใจกันนะครับก็ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ก็น่าจะมีประมาณนี้ครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ ถ้าใครดูมาถึงตอนนี้ก็ต้องขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนมากกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย